เรียนที่ไหนก็เหมือนกันจริงไหมคะ
<laughs> ไม่จริงนะ
อาจจะไม่ได้จริงเสมอไปครับเพราะทุกทุกที่มันก็มีเรียกว่าสังคมของเขาเนาะในท้ายจบออกมามันก็อยู่ที่ว่าตัวเราเลือกที่จะทำอะไรมากกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
สวัสดีค่ะชื่อฝนค่ะ
ชื่อไทม์ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเหมือนกันครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
ก็ฟรีแลนซ์เช่นเดียวกันครับ
ให้คะแนนตัวเองในการทำงานหนึ่งถึงสิบค่ะ
ให้เต็มสิบไปเลยค่ะเป็นคนเต็มที่กับงานมากค่ะ
ก็ให้ประมาณแปดแล้วกันครับยังมีความง่วงอยู่
ถ้าเราสามารถเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งในที่ทำงานได้จะเลือกเปลี่ยนอะไรคะ
อืมจะตอบกันเลย <laughs>
ให้ออกงานได้ตรงเวลามากกว่าที่จะมีการล่วงเลยเวลาในการทำงานนะครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
งานฟรีแลนซ์ดีกว่างานประจำจริงไหมคะ
สำหรับส่วนตัวคิดว่าดีกว่ามากค่ะเพราะว่ามีเวลาในการทำอย่างอื่นเยอะแล้วก็ไม่ต้องแบบ fix เวลาเข้าออกอย่างเงี้ยค่ะอยากพักผ่อนก็สามารถพักผ่อนได้เอง
แต่มันก็จะมีข้อเสียในรูปแบบที่ว่ามันต้องมีวินัยมากกว่าปกติเพราะว่าแบบทุกอย่างมันต้องแบบ manage เองจัดการเองทุกๆอย่างเลยทุกขั้นตอนอะไรเงี้ยครับ
เรียนที่ไหนก็เหมือนกันจริงไหมคะ
<laughs> ไม่จริงนะ
อาจจะไม่ได้จริงเสมอไปครับเพราะทุกทุกที่มันก็มีเรียกว่าสังคมของเขาเนาะในท้ายจบออกมามันก็อยู่ที่ว่าตัวเราเลือกที่จะทำอะไรมากกว่า
สุดท้ายขอสามคำให้กับตัวเองหน่อยค่ะ
อดทนมากค่ะ
ชอบนอนเฉยๆ
<laughs>
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ